สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเซลกระปุกพามาชมกับรถครอบครัว 7 ที่นั่งดีไซน์สปอร์ตสุดคุ้มค่ะสำหรับ Mitsubishi Pajero Sport 2.4 GT Navigator โฉมปี 2016 เกียร์ออโต้ขับ 2 คันนี้นะคะ มาพร้อมกับรถบ้านมือเดียวประวัติดีเช็คศูนย์ตรง และที่สำคัญค่ะ เลขไมล์วิ่งไปเพียงแค่ 74,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ คันนี้เนี่ยผู้ชมขามาพร้อมกับราคาพิเศษสุดคุ้มมากๆกันเลยทีเดียวนะคะ ได้รถตัวสีขาวมุก ได้รุ่นท็อปขับ 2 ออปชั่นจัดเต็มขนาดนี้นะคะ ราคาปกติหน้าป้ายค่ะ อยู่ที่ 788,000 บาทค่ะ คลิปนี้แลกรับส่วนลดสุดพิเศษอีก 50,000 บาทนะคะ เหลือเพียงแค่ 738,000 บาทเท่านั้นเองค่ะสำหรับใครที่สนใจสามารถแคปหน้าจอและส่งมาได้เลยค่ะ ที่ Line @official @ks1234 ทักไปว่าแลกรับส่วนลดนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็แลกรับนะคะโปรโมชั่นฟรีค่าจัดค่าโอนอีกด้วยสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ ชุดไฟหน้าเป็นเลนโปรเจคเตอร์มาพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่เป็นเส้นสาย Bi-Beam LED สวยๆกันเลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยคุณผู้ชมคะได้เป็นตัวกระจังหน้าสไตล์ Dynamic Shield นะคะ สวยงามสปอร์ตทั้งตัวโครเมียมแล้วก็ตัวตะแกรงรังผึ้งกันเลยคุณผู้ชม ชุดไฟฝั่งนี้สภาพสวยสภาพดีเช่นเดียวกันนะคะ ด้านล่างเนี่ยนะคะกันชนสีสวยเนียนกริบมากๆ มาพร้อมไฟตัดหมอกถึงคู่หน้า ไม่มีร่องรอยเฉี่ยวชนอุบัติเหตุเกิดขึ้น ซุ้มล้อด้านข้างนี้สี่เหลี่ยมบึกบืนพร้อมลุยพร้อมใช้งานรับกับตัวล้อแม็กซ์นะคะที่มาในสี two-tone เป็นซีรีส์ขอบ 18 นิ้ว ด้านข้างนะคะของตัวราวบันไดคันนี้ไม่มีร่องรอยของการเฉี่ยวชน หรือว่ารอยขูดกระแทกมาอย่างแน่นอนค่ะสำหรับตัวด้านข้างคันนี้นะคะผู้ชมคะสภาพสีสวยๆเนียนๆสีเสมอกันรอบคันค่ะ มาพร้อมกับตัวกระจกมองข้างดีไซน์แบบโครเมียมนะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวอีกด้วย แล้วก็ติดฟิล์มมาให้กันแบบรอบคันเรียบร้อยพร้อมใช้งานค่ะสำหรับตัวรถเนี่ยผู้ชมคะอัปเดตภาษีพรบปี 67 กันเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ได้เป็นตัวราวหลังคาด้านบนนะคะผู้ชมคะมาพร้อมกับตัวคิ้วกันสาดด้วย ภายในคันนี้เนี่ยคุณผู้ชมคะตัวนี้ก็จะเป็นที่จับประตูแบบโครเมียมเนาะมีตัว keyless อัจฉริยะมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ภายในเนี่ยจะเป็นโทนสีดำนะคะ ดูแลรักษาง่ายคาดพวกดีไซน์เส้นสาย piano black ด้านในนี้จะเป็นซอกสีแห้งๆเดิมๆจากโรงงาน ไม่เคยมีการพ่นซอกทำสีหรือว่าเกิดอุบัติเหตุมาสำหรับภายในเนี่ยนะคะผู้ชมคะจะเป็นโทนสีดำทั้งหมดเลย เน้นเส้นสายพวกโครเมียมด้วยนะคะทำให้ดูสปอร์ตแล้วก็หรูหรามากยิ่งขึ้นนะคะ ด้านในมีแอร์แบ็กมาให้คู่หน้าเลยค่ะ ตรงนี้เนี่ยจอกลางนะคะก็จะได้เป็นจอ touch screen ค่ะ มาพร้อม Navigator ดูหนังฟังเพลงบลูทูธเชื่อมต่อกล้องมองถอยหลังด้วย ระบบแอร์เป็นตัวแอร์ออโต้แยกอุณหภูมิได้ 2 ฝั่งแบบ Dual Zone กันเลยทีเดียวค่ะสำหรับเกียร์ด้านล่างคันนี้เป็นเกียร์ปรับออโต้ ใช้งานง่าย ๆเลยนะคะคุณผู้ชมคะและยังมาพร้อมกับตัวเบรกมือแบบไฟฟ้ากันอีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่าสุดคุ้มสุดๆเลยนะคะ ภายในนะคะคุณผู้ชมคะตัวรถคันนี้กว้างขวางจุของได้เยอะมีช่องเก็บใช้สอยกันเยอะแยะมากมาย แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยสามารถปรับไฟฟ้าได้ทั้งด้านฝั่งคนขับ และฝั่งคนนั่ง ปรับได้คู่หน้าเลยนะคะคุณผู้ชมคะปรับเอนปรับขึ้นหน้าขึ้นลงต่างๆนะคะก็ใช้งานแบบไฟฟ้าได้หมดเลยค่ะ มาพร้อมกับตัวพรมลายกระดุมอีกด้วยนะคะ แล้วก็ด้านหลังคันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะกว้างขวางนั่งสะดวกสบายเนาะสภาพแผงประตูก็สวยๆแบบนี้กันทุกบานเลยนะคะ ด้านในเนี่ยจะมีที่จับนะคะขึ้นลงสะดวกสบายมากๆ ภายในพรมหลังคาสวยเนียนไม่มีรอยเจิมรอยยัน มาพร้อมจอกลางติดเพดานด้วยนะคะเชื่อมต่อ DVD ดูหนังดูการ์ตูนได้เลย แล้วก็จะเป็นตัวแอร์ราวครบ 3 แถวตอน ภายในเบาะคันนี้ค่ะสามารถปรับแยกได้เป็นแบบ 60 ต่อ 40 นะคะ ตัวเบาะสภาพสวยสภาพดีเลยค่ะผู้ชมขาแล้วก็ด้านหลังนี้นะคะก็ยังมีชุดแต่งสวยๆมาให้ ไม่ว่าจะเป็นตัวสปอยเลอร์นะคะพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วยนะคะแล้วก็ตัวไฟท้ายคันนี้เป็นเส้นสาย LED นะคะยาวลงมาจนถึงด้านล่างตัวกันชนเลยนะคะ ซึ่งมาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังถึง 4 จุดกันอีกด้วยสำหรับตัวรถคันนี้นะคะผู้ชมคะสภาพดีช่วงล่างก็เดิมๆค่ะ มีทั้งตัวพวกยางอะไหล่นะคะ แล้วก็แน่นๆนะคะคุณผู้ชมคันนี้ช่วงล่างคือแบบนุ่มนวลนั่งสบายมากๆเลยทีเดียวนะคะ ภายในก็ยังมีตัวกล้องมองถอยหลังมาให้อีกด้วยนะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยด้านในนะคะจะได้เป็นตัว จอกลางนะคะ ไว้ดูหนังดูการ์ตูนได้เลยสำหรับเด็กๆนะคะ แล้วก็แอร์ราวมีมาให้ครบ3แถวตอนนะคะ ภายในสะดวกสบายดูกว้างขวางสูงโปร่งมากๆ ไม่อึดอัดแน่นอนค่ะสำหรับตัวซอกตัวสีคันนี้นะคะ ได้ซอกสีเดิมแห้งๆไม่เคยมีการพ่นซอกหรือเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะแล้วก็ตัวนี้ร่องรอยจากการใช้งานถือว่าน้อยมากๆก็เลยค่ะสมกับเลขไมล์ที่วิ่งมาเพียงแค่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะสำหรับตัวแผงประตูด้านข้างนะคะ ไม่มีร่องรอยการเฉี่ยวชนอุบัติเหตุเกิดขึ้น ตัวสีที่ราวบันไดเนี่ยสภาพเดิมไม่มีร่องรอยของการเฉี่ยวชนมา ได้กุญแจ keyless อัจฉริยะ2ฝั่งคู่หน้ากระจกก็จะได้เป็นตัวปรับไฟฟ้าและปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ ภายในตัวนี้ซอกสีแห้งๆเดิมๆเลยค่ะ ไม่เคยมีการพ่นซอกทำสีหรือว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นอย่างแน่นอนนะคะสำหรับด้านในตัวนี้เนี่ยจะได้เป็นเบาะสภาพสวยๆค่ะ ไม่มีร่องรอยฉีกรอยขาดมานะคะคุณผู้ชมคะแล้วก็ด้านล่างนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวเบาะปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางนะคะ ด้านในยังมีในส่วนของเซ็นเซอร์การเตือนการชนด้านหน้า มี park sensor ถอยหลังพร้อมกับระบบการลื่นการถลายด้วย แล้วก็ได้เป็นตัวปุ่ม push start ต่างๆนะคะมีกระจกมองข้างพับเก็บออโต้ด้วยนะคะ แล้วก็พวงมาลัยคันนี้หุ้มด้วยหนังสวยๆค่ะ มี cruise control มีพวงมาลัย multifunction และ paddle shift ด้านหลังนี้ เลขไมล์ตัวรถนะคะ วิ่งไปเพียงแค่ 1,514 กิโลเมตรเท่านั้น ถือว่าไมล์นี้น้อยสุดๆเลย สภาพเทียบเท่าน้องๆป้ายแดงกันเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมเครื่องยนต์ด้านหน้าต่อตามมาเลยค่ะสำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ได้เป็นตัว Common Rail DID เชื้อเพลิงดีเซลขนาด 2.4 ลิตร เครื่องยนต์แห้งๆ ไม่มีคราบรั่วซึม ไม่มีอาการไหลเยิ้มนะคะ โครงสร้างบอดี้ตัวรถเดิมจากโรงงานทั้งหมดค่ะ ตรวจสอบเช็คประวัติทางศูนย์ได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวรถคันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ หัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆ ไม่มีร่องรอยการฉีกการขาดด้วยนะคุณผู้ชม คือร่องรอยจากการใช้งานคันนี้ถือว่าน้อยสุดเลย จริงๆ ใครที่หาอยู่นะคุณผู้ชมค่ะคันนี้บอกเลยว่าเชียร์สุดใจมากๆนะคะ วันนี้ราคาพิเศษกันเลยค่ะ เหลือเพียงแค่ 700,000 นะคะ 38,000 บาทเท่านั้น จากปกติ 788,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์และฟรีค่าจัดค่าโอนนะคะ เฉพาะเดือนกันยายนนี้มูลค่า 20,000 บาทกันอีกด้วยค่ะ ใครที่สนใจรีบติดต่อเข้ามาได้ที่ SIKS 1234 หรือว่าเป็นเบอร์โทร 063 506 4777 กลับมาพบกับเซลกระปุกได้ใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกันไว้ด้วย สวัสดีค่ะ